วัดพระแก้ว หากมีใครสักคนถามว่ามากรุงเทพครั้งแรกจะเที่ยวที่ไหนดี คำตอบเห็นว่าจะไม่พ้นวัดพระแก้ว เพราะความที่วัดพระแก้วรวมไปถึงพระบรมมหาราชวังเปรียบเสมือนเป็นหัวใจแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ยังคงความยิ่งใหญ่และความงดงาม สิ่งที่น่าสนใจในวัดพระแก้ว พระแก้วมรกต เป็นพระประทับนั่งอย่างสมาธิราบในสกุลช่างล้านนา ประมาณพุทธศตวรรษที่ 20 พระอุโบสถ สร้างในรัชกาลที่ 1 เป็นพระอุโบสถขนาดใหญ่ หลังคารถสี่ระดับ สามซ้อน มีช่อฟ้าสามชั้น ปิดทองประดับกระจก ตัวพระอุโบสถมีระเบียงเดินได้โดยรอบ มีหลังคาเป็นผ้าไหลคลุม จิตรกรรมฝาผนัง เป็นจิตรกรรมเรื่องรามเกียรติ์รอบพระระเบียงวัด ร้อยเรื่อง เล่าขานตำนานเรื่องรามเกียรติ์ 178 ห้อง เป็นภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่ยาวที่สุดในโลก ปราสาทพระเทพบิดร เดิมเรียกพุทธปรางค์ปราสาท เป็นปราสาทยอดปรางค์จัตุมุข สร้างในรัชกาลที่ 4 ภายในประดิษฐานพระบรมรูปรัชกาลที่ 1 ถึง 8 เปิดให้ประชาชนเข้าถวายบังคมพระบรมในวันจักรี 6 เมษายนของทุกปี พระมณฑป ตั้งอยู่ทางด้านหลังปราสาทพระเทพบิดร สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 ภายในมีตู้เก็บพระไตรปิฎกทรงมณฑปประดับมุกฝีมือประณีตงดงาม พระศรีรัตนเจดีย์ สร้างขึ้นตามเจดีย์ยอดพระศรีสังเพชรสมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ด้านตะวันตกของพระมณฑป ภายในมีเจดีย์องค์เล็กประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระอัษฎามหาเจดีย์ บริเวณด้านหน้าพระอาราม สร้างสมัยรัชกาลที่ 1 เพื่อถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยักษ์ทวารบาลตั้งเรียงรายที่ช่องประตูพระระเบียงมีคู่เป็นยักษ์พระเอกจากเรื่องรามเกียรติ์ ยืนยามเฝ้ารอบพระอุโบสถวัดพระแก้ว นั้นมี 12 ตน เป็นรูปปูนปั้นประดับกระเบื้องติดกระจก หอพระคันธาราสน์ มีมุมระเบียงด้านตะวันออก เป็นประดิษฐานพระพุทธคันธาราสน์ ซึ่งเป็นพระประธานในพิธีพิรุณศาสตร์และพระราชพิธีมงคล ภายในหอมีภาพเขียนเกี่ยวกับฝนในแต่ละฤดูฝน หอพระราชกรมานุสรณ์ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ 34 องค์ ซึ่งรัชกาลที่ 3 ทรงสร้างเป็นพระราชอุทิศถวายแด่พระมหากษัตริย์ในกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรี หอพระราชพงศานุสรณ์ สร้างในรัชสมัยที่ 4 เป็นประดิษฐานและพระพุทธรูปของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ฝาผนังมีภาพจิตรกรรมพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฝีมือขวัญอินโท หอพระนาค อยู่ด้านหลังวิหารยอด เป็นอาคารทรงไทย หลังคามุงกระเบื้องเคลือบสี ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระอิฐพระบรมวงศ์ นอกจากนี้บริเวณวัดยังมีเครื่องประดับอาราม เช่น กระถางต้นไม้ แท่นหิน อับเฉา เป็นต้น นครวัดจำลอง รัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้พระสามภพพ่ายสร้างขึ้น โดยจำลองแบบจากปราสาทหินนครวัดของกัมพูชา เมื่อถึงในสมัยรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใหม่ด้วยปูน เพื่อฉลองพระนครครบรอบ 100 ปี ผนังพระอุโบสถ ในรัชกาลที่ 1 เขียนลายรดน้ำบนพื้นฉัตรแดง รัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าให้ปั้นลายพุ่มข้าว ปิดทองประดับกระจก เพื่อให้เข้ากับผนังมณฑป ปิดทองประดับกระจกบานพระทวารและพระบัญชรประดับมุกทั้งนั้น ปราสาทพระเทพบิดร เริ่มสร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 ด้วยมีพระราชประสงค์จะให้เป็นประดิษฐานพระแก้วมรกต เนื่องด้วยพระอุโบสถนั้นมีฐานเตี้ยกว่าพระมณฑปซึ่งประดิษฐานพระธรรม พระวิหารยอด รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในระยะที่สองของการสร้างวัดพระแก้ว ซึ่งแต่เดิมเป็นเทวรูปสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 อู่ทอง พระปฐมกษัตริย์ผู้ทรงสร้างกรุงศรีอยุธยา ประดิษฐ์ไว้ในพระวิหารเรียกว่าหอพระเชษฐบิดร หอระฆัง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นให้ครบบริบูรณ์ตามระเบียบของการสร้างวัด ศาลาลาย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเป็นศาลาโถงไม่มีฝาจำนวน 12 หลัง ตั้งอยู่หลายรอบพระอุโบสถ ด้านทิศเหนือและทิศใต้มีจำนวนด้านละสี่หลัง พระเจดีย์ทองสององค์ ตั้งอยู่บนฐาน ที่ด้านทิศตะวันออกของปราสาทพระเทพบิดร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นอุทิศถวายสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก และพระราชมารดา เป็นเจดีย์ที่มีลักษณะเหมือนกันทั้งขนาด รูปร่าง และความสูง พระศรีรัตนเจดีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใน พ.ศ. 2398 ตามแบบพระมหาเจดีย์ในวัดพระแก้ว เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่ทรงได้มาจากลังกา และการก่อสร้างพระรัตนเจดีย์ยังไม่แล้วเสร็จ นครวัดจำลอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดให้พระยาสามภพพ่ายออกไปถ่ายแบบปราสาทนครวัดเมือง ประเทศกัมพูชา แล้วมาจำลองไว้ที่วัดพระศรีรัตนาราม เพื่อให้ประชาชน โดยถือว่าเป็นสิ่งแปลก กล่าวว่าฝีมือจำลองนั้นเฉียบขาดนัก